สวัสดีครับ วันนี้วันหยุด ก็เลย พาแม่บ้านปั่นจักรยาน เที่ยว ปั่นจักรยานเที่ยว อันนี้ลุ่ม แม่น้ำมูล อำเภอท่าตูม คือน้ำมูลอันนี้ไหลไปอุบลเนาะ แม่น้ำมูลอันนี้คือบ้าน บ้านเราไปยโสไปอุบล สองฝากฝั่ง อำเภอท่าตูมพี่น้องนี่คือมูล บ้านปราสาทถึงบ้านเรา บ้านปราสาทใช่ไหมออกจากท่าตูมเนาะ ขึ้นสะพาน ปั่นจักรยานท่องเที่ยววันเสาร์วันอาทิตย์ถ้ามีเวลาเราก็ออกมา พี่น้อง ปั่นรอบๆอำเภอท่าตูม มันมีที่ปั่นเยอะได้ออกกำลังกาย นี่สองฝากฝั่ง น้ำมูล ปีนี้ก็ ยังไม่ยุบเท่าไหร่นี่นะแม่บ้านแข็งแรงแล้วก็เลยพาออกกำลังกาย แต่ก่อนนี่ เป็นความดันไขมันเบาหวาน ปั่นไม่ค่อยไหวเดี๋ยวนี้ไปได้สบายหลายกิโลได้สบายสบาย ตั้งแต่ เขา ได้มากินโอเมก้า3อินคาออยล์ ของไอ้ บริษัท ฤทธิ์วันทุนาย ทำให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเขาก็เลย พามาปั่นจักรยานได้สบายสบาย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็เลย เดี๋ยวนี้ไปไหนไปไหนได้สบาย เพราะอินคาออยล์ของเราทำให้สุขภาพแข็งแรง ความดันเบาหวานลดลงก็เลย ไปไหนไปกันได้ สบาย ฝากไว้พี่น้อง ใครที่อยากจะมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ให้ เอาอินคาออยล์โอเมก้า3ไปกินพี่น้อง ลดไขมันลดความดันเบาหวาน ไขข้อเสื่อม หนุ่มขึ้นสาวขึ้นพี่น้องแข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรง โรคภัยไม่มาเยี่ยมเยียนก็ เราจะทำอะไรก็ได้เป็นกิจวัตรประจำวันของเราถ้าสุขภาพร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงเราจะไปเที่ยวไหนก็ได้ เราจะไปเที่ยวไหนก็ได้ ทำให้สุขภาพร่างกายของเรา สมบูรณ์ เราก็ มีความสุขแล้วพี่น้องจะไปปั่นจักรยานจะไปท่องเที่ยว หรือทำกิจวัตรประจำวันอยากไปไหนเราก็ไปได้ถ้าร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้ ก็ ให้ดูแลสุขภาพ อย่าปล่อยปละละเลยให้ ร่างกายทรุดโทรม ถ้าว่า คนเราเป็นเบาหวานความดันไขมันมันก็เป็นปัญหาที่ หยุมหยิมจุกจิกเนาะพี่น้องเนาะรำคาญใจ ถ้าเรา มีวิธีแก้ไขเราก็ สาเหตุของมันก็คือมาจากนี่แหละ ที่เรากิน ไขมันทรานเข้าไปเยอะไขมันที่เป็นคอเลสเตอรอลเยอะไขมันโอเมก้า6เยอะเข้าไปเยอะเกินไปมันก็เข้าไปสะสมในร่างกาย ทำให้ร่างกายของเรานี่ ปรับสภาพ แบบ ไม่สมบูรณ์อ่ะทำงานไม่เป็นปกติอ่ะ ไปเกาะ ลำไส้เกาะเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดตีบ ไขมัน ก็เลยทำให้เป็นบ่อกเกิดของ ความดันโลหิตสูง ไขมันเบาหวาน ดูตาแก ไอ้กู้มองพี่น้องดูตาแกกู้มอง ครับผมนั่นแหละก็คือ พาได้มาเที่ยว คือแหล่งท่องเที่ยวไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวหรอกก็เป็นไร่เป็นไร่เป็นนาเป็นสวนแล้วก็ปั่นไปชมไป ดูวิถีชาวบ้าน เขาหาปูหาปลาไปพี่น้องฝากไว้ ให้ดูแลสุขภาพร่างกาย ให้สมบูรณ์แข็งแรง ถ้าคนไหนเจ็บไข้ได้ป่วยก็ หาเอาอินคาออยล์โอเมก้า3ไปกินพี่น้องมันเป็นโอเมก้า3ที่ทำให้ร่างกายเราสมบูรณ์แข็งแรง เราจะได้ ทำกิจวัตรสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกประการพี่น้อง ถ้าเราไม่มีโรคภัยมันก็คือสุดยอด ถ้าร่างกายเราไม่เจ็บป่วยเราจะทำอะไรเราก็สบายใจพี่น้อง หายกังวลหายห่วงแล้วทีนี้ โอเมก้า3ดาวอินคาของฤทธิ์วันทุนายมันก็ไม่แพง375 บาทถ้ามาเป็นสมาชิกกับเราก็ เราก็ยินดี เป็นสมาชิกก็ฟรีพี่น้องสมาชิกก็ฟรีแล้วก็ ถ้าใครจะ ซื้อสินค้าเราก็คีย์ให้บริษัทเป็นคนหีบห่อส่งให้ถึงบ้านสะดวกสบายพี่น้องไม่ยุ่งยาก แล้วเดี๋ยวนี้มันมีสินค้าอยู่หลายตัว ริชคาโน่คาคาว กาแฟ R9 แล้วเดี๋ยวนี้มันมีกระชายขาวออกมาด้วยพี่น้องกระชายขาวแค่250 บาท ต้านภูมิคุ้มกันทุกสิ่งทุกอย่าง ภูมิคุ้มกัน รักษา ภูมิต้านโควิดอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ดูเขากู้มอง นะพี่น้องนะโอเคครับ โอเคโอเค ให้พี่น้องชม วิถีชายฝั่งแม่น้ำมูลเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับโอเคครับ โอเค สวัสดี